วันนี้ปามาเยียะเมนูโปรดแหมนึ่งเมนู กับผัดมะแตงใส่ไข่ มันตึงเหมาะแต๊หนา แถมเยียะง่าย ใผมักเหมือนกั๋นพ่อง ก่อนอื่นเลยหื้อตั้งกระทะใส่น้ำมัน เอาพริกกระเทียมลงไปผัดจ๋นหอมดี ปอว่ามันหอมดีแล้วก็หื้อใส่มะแตงลงไป ก็ผัดผัดหื้อมะแตงปอกรอบ แล้วก็หื้อใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็เริ่มปรุงรสได้เลย ใส่น้ำตาล น้ำป๋า แล้วก็ซอสหอยนางรม เครื่องปรุงมันก็จะมีเต้าอี้เลย ทำก๋านผัดผัดคนๆ หื้อเข้ากั๋นอย่างสักหน้อย แล้วก็ก่อยใส่ไข่ไก่ลงไป กำนี้ก็หื้อเอาตะหลิวยีๆ ไข่ แล้วรอหื้อไข่เซ็ตตั๋ว บอกเลยว่าผัดจะอี้ลำขนาด ปอว่าไข่มันเซ็ตตั๋วดีแล้วก็หื้อปิ๊กด้านได้เลย เวลาไข่มันติดกระทะแล้วก่อยมาปิ้นนี่มันหอมกระทะดีขนาดเน่อ เต้าอี้ก็ได้ผัดมะแตงลำๆ น่ากิ๋นน่ากิ๋นแล้ว กำนี้ก็ไปตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกั๋นได้เลย อันว่าเมนูง่ายๆ นี่นะกาเปืองข้าวขนาด จะไปดีประมาทมันเน่อ ลองเข้าครัวเอาไปเยียะต๋ามกั๋นผ่อเน่อเจ้า บอกเลยว่าลำๆ อันน้องขอตั๋วไปกิ๋นก่อน เอนจอยจ้า